ยังยังไว้จักหน่อย บ่บ่ต้องร้อย พุ่นละไปครับอยู่ก้นไฟพุ่นละ เดี๋ยวข่อยจะวางน้ำให้เจ้าเจ้าไปก่อนกันเลย
โอ้คิดฟอคิด
โอ้ลำบากลำบนครับ กด subscribe ให้หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
น้ำเชี่ยวครับผม น้ำเชี่ยวครับพี่น้อง น้ำโคตรเชี่ยวเลย ว่ากันน้ำเกินน้องจะไม่ได้ย่างไปขามมันนั่งหมดเตะ ครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเป็นลังบากลำบนไลค์ครับผม กดติดตามไปแล้วแม่ครับผม ได้ย่างก็ได้ย่างที่ขาอยู่ เจ็บขาอะไร ไหนไอ้มองไหนไอ้ โอ้คักคักพี่น้องคักพี่น้อง โอ้ตำเฮียดังดังเลยว่ะพวกน่ะ มาเรียบเตียนนี่พะนะ
ต้องเรียบเลย เห็นแล้วมันต่ำเอา
ครับเนี่ยตัวงามเลยนะ
เบิ่งยากแค่เนาะติดเลือนี่เนาะ ข่าวใส่กับเขาอย่างดีวะดิ เนี่ยปลาตะเพียนวะ ปลาตะเพียน
โอ้ยเงี้ยเครื่องไว้ไล่ใส่เอาล้วน
วานไว้เขาเรียนมาต่ำเอาเนี่ย
เนี่ยเครื่องรัดไว้นี่พากันย่างไรมันมาต่ำนี่วัด เห็นปะ
เออ ออกเหมือน มันต่ำมันต่ำมันต่ำพุดเอา ก็เรียนมาต่ำดอก
โยนมาโยนมา
เรียบร้อยนะแก้ว
โยนโยนโยน
พุดเอาแบบนี้ละไอ้ พุดเอาแบบนี้ละ บางซิปมีอะไรอยู่ในนี่
เน่าเว้ยละป่าเว้ย
เอาทีมไหมอ่ะ ใส่ใส่บุเก็นเนาะ
ติดเหี้ยแล้วครับพี่น้อง อันนี้ปลาตะเพียนครับ
เอ้ยเส้นนี้ไหม
เดี๋ยว
โยนมาเลยโยนมาเลย
มันร้อนไงก็เลยดับร้อนให้มันหน่อย
เฮ้ยส่งสิครับ
ไม่ สูดน้ำได้ตีโทรศัพท์ กล้องแน่นอน
นี่นี่นี่ตัวหนึ่ง
มอด
ทำการงุ่มเลยพี่น้อง ขากลับเข้าไปบ้านขากลับเข้าไปบ้าน
ตอนกลับผมจะลงอยู่หรอก โอ้วัน
โอ้แตกบึ้มบึ้ม
วางแล้วมึงป่า
แตกบึ้มพี่น้อง เอาแตกบึ้มพี่น้อง สุดยอดครับเปลี่ยนวางกับพร้อมกัน
นั่งอยู่นี่หรอก
ห่างเลย
อยู่อยู่
น้ำไหลแห้งเลยตัวเดียว
โอ้
แต่กูบังบังบอกไหม
โอ้ฉีกตาเลยเป็น
หมดตาเบิดป่าไอ้พี่เดี๋ยว
โอ้ยซ้ำนี่แหละผู้ดีตัดหัวตัดหัวตากแดด
พี่ดูอยากว่านแหวันนี้นะเพิ่งเห็นป่า
พูดอ่ะ
เปิดกระยาเข้าไปเที่ยวแล้วแล้วเห็น
ขึ้นน้ำยาบอยู่อีก
ตรงหน้าไปเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรู้เจ้าที่ดี
เขาไปเอาตัวแย่พอดี
งาน
เมียน
ตัวหน่อยนะ ตัวไหนย่างขาม
แล้วเราจะข้ามยังไงมันแรงสุดเลย
ไม่ข้ามช่วงนี้ละ ไม่ยากกว่าได้หรอกมันน้ำมันเปลี่ยนมันช่วงได้ช่วงไรแห้ง แต่เพี้ยนก็มีด้วยนี่
โอ้ยปลาตะเพียน ยืดละปลาตะเพียน
เอาเดี๋ยว พอแล้ว โอ้ยเอาเก็บไว้ก็นั่ง
เฮ้ยปากอ้าแล้วบาดนี่ ปลาอยู่
เอาเลยนะตรงหน้าแม่เอาแรงๆแรงเกินเลย บอกเอาไปข้างฝั่งนู้นมา
มันต้องวานลงเด้นายพอมันเกินบก
เพราะฉะนั้นนี่พยายามพ่อจะไปเอา
ไหลลง ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ตัวตัวใหญ่พอดีกว่าบ่ท่านนี่มันจะมันมาตีดอกเด้
มันต้องวานลง
น้ำมันไหลน้ำมันไหล
ไอ้ต้องดางลงเพราะว่าลุ่มปัดเข้าแหมาทางหลังพอดี มันวานขึ้นมันกวดมันกวดแหกลับขึ้นมานะ
ไปคุณเล่นไปเอาคุณ
เออวานไปรถวานไปเรื่อยรถ
เข้าพี่ดีกว่าปากกระบอก
หนักหนักอยู่ด้วยนี่ มันแมนบ่ล่ะ
เออมันเตือนเลยช่วงไหลแห้ง
เอาวะมีงาไก่ๆก็ก็เหรอวะ ไปเอาหมองมานาไส้พุ่นละ
อ๋อ แล้วจะตั้งน้ำให้
โอ้ แล้ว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 
ว่าแล้ว เดินอย่าพลาดนะเลย
หนักอยู่เด้พอยังเรือ แล้วเจ้าว่าขาพุ่น
ไม่ไปว่า ไปข้ามเดี๋ยวผมไปเข้า
เอาเรื่องไป
เออไปหาลูก
โอ้นี่แห้งพอ
ลูกห้องยาก ว่าบ่ โม่ไหว
แห้งพอ ต้องเอาเชือกไป ถ้าจับเชือกไปให้วะ
ไปไปเพื่อนจะมาที่ทับเปลือก
โอ้ขาดไปแล้วหรอก บักน้อยๆมันจะไปน้ำน้ำแล้ว
ว่าแต่ผู้ใหญ่คนนี้ไปน้ำเว้ย ดูมันไปขาดถูกไหม
ครับผลงาน เมื่อคืนนะครับ ทั้งเมื่อคืนทั้งเมื่อกี้ด้วย ก็พอได้กินกัน ตัวใหญ่นะครับปลาอะไรไม่รู้
ปลาใน
น่าจะเป็นปลาในครับ มี มีอันนี้ด้วย กบ แล้วก็
เอาบ่บ่เอาขวดน้ำออกไง
ปลา ช่อนอเมซอน น่าจะใช่นะครับปลาช่อนอเมซอนหรือเปล่า
จกจกออกมาเนี่ยให้ถ่ายรูปเนี่ยเออ
จับปุ๊บตกใจเลยพี่
เนี่ยครับ ว้าย <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเรียกปลาอะไรผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ไหน เดี๋ยว
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
อ่ะมองกล้องหน่อยครับเอาไป
อ่าโอเคครับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเรา ได้เวลาอันสมควรแล้ว เที่ยงแล้วมาตั้งแต่เมื่อวานครับ ก็ขอปิดคลิปก่อนเนาะจบคลิปกันก่อนเดี๋ยวจะได้กลับบ้านกันครับ สำหรับปลา ก็พอได้กินนะครับ ได้อยู่ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ <laughs> ฝากกดติดตามทีมงานพวกเราด้วยครับวันนี้นะครับมีตกปลา กับหว่านแหนะครับ ส่วนตุส่วนปลาเบ็ดได้ปลาช่อนนะครับ กับปลา ปลาอะไรนะปลาในครับกับปลาในครับผม ปลาในตัวยาวๆใหญ่ๆเลยครับ
ถ่ายไหม
ครับ ปลาที่ได้ครับ
จอย
ถ่ายรูปอ่ะ อันนี้เป็นปลาบานแหนะครับปลากระบอกเขาเรียกปลากระบอกนะครับที่นี่
หนึ่งสอง
จัดคุยพี่นะพี่จ้ะ
โอเค
เอาปิดไว้เลย
ครับผม ลากันด้วยบรรยากาศ สบายๆครับวันหยุดยาวครับผม สำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ